มือวางข้างเข่าทั้งสองข้างจะได้ดูสวยงาม หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกหนึ่งมือวางพื้นเริ่มจากซ้ายนะคะหนึ่งมือจับปลายเท้าพลิกบิดลำตัวสวยมากค่ะฟางแบบนั้นเลย ค้างท่านับหนึ่ง perfect นับสองแสงล่าสวยมากค่ะ นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้ายืดเหยียดกระดูกสันหลังคล้องแขนแนบหลังหูไว้ค่ะและหายใจออกสลับทำอีกฝั่ง หายใจเข้าค่ะและหายใจออกพลิกบิดมาค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าวาดมือพนมสูงคล้องแขนแนบหลังหูหายใจออกพับตัวลงมาคานมือมาคานมือมาคานมือมาวางหน้าผากจิ้มพื้นลงไป ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าจากนั้นเลื่อนมือไปจับปลายเท้านะคะไปจับปลายเท้าทำตะขอที่นิ้วโป้งเท้าไว้ หายใจเข้ายกอก หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่าลงไปเยี่ยมมาก ค้างท่านับหนึ่ง perfect สวยค่ะนับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าปลดมือมาไว้ข้างอกและดันลำตัวขึ้น และหายใจออกเลื่อนขาออกมาสู่ sitting forward bend เลื่อนขามาอ่าฮะ โอเคหายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกประสานมือที่ฝ่าเท้าค่ะ หายใจเข้ายกอกเชิดหน้าเข่าตึงศอกตรง หายใจออกเก็บหน้าท้องวางหน้าผากชิดเข่า ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงหายใจออกมือซ้ายจับปลายเท้าขวามือขวาจับปลายเท้าซ้าย หายใจเข้ายกอกหายใจออกพลิกบิดมองผ่านใต้รักแร้สู่เพดานเยี่ยมมากอาฟางแบบนั้นเลยค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าพลิกตัวกลับมาจากนั้นสลับมือทำอีกฝั่งและหายใจออก หายใจเข้ายกอก หายใจออกพลิกบิดมา ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้ากลับมาหายใจออกเอามือทำตะขอที่นิ้วโป้งเท้า หายใจเข้ายกอกหายใจออกศอกตั้งเก้าสิบองศาเก็บหน้าท้องพับตัวลงมาอ่ะอย่างนั้นเลยค้างท่านับหนึ่ง ศอกถึงพื้นสิคะแสงล่าเอ้ยกางศอกออกมาอย่างพระสุเห็นไหมคะอ่านับสองเอออย่างนั้นเลย นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าค่ะหายใจออกพระรามแผงศรด้านขวายกขึ้นมา ค้างท่านับหนึ่ง นับสองเยี่ยม นับสาม นับสี่ และห้าปลดขามาคู่กัน หายใจเข้ายกอกหายใจออกสู่พระรามแผงศร ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าวางลง จากนั้นกลับมานะคะสู่ท่ากระต่ายค่ะประสุ ชันเข่าขึ้นมาเอา down dog ก่อนท่าสุนัขก่อน อ่ะแล้ววางสะโพกลงไป วางสะโพกลงไปที่ขานะคะอ่ะเตรียม หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกประสานมือด้านหลัง หายใจเข้ายกอกหายใจออกลงไปใจกลางศีรษะปักพื้นหนึ่งช่วงตัวด้านแขนออกไปเยี่ยมค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกนอนลงไปสู่ท่า half beat half beat ชันเข่าขึ้นมา มือวางข้างลำตัว หายใจเข้ายกขึ้น ไม่ต้องอย่าเพิ่งเอามือวางก่อนอ่าค้างท่านับหนึ่ง option หนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่สวยมากค่ะแสงลานับห้าจากนั้นประสานมือ และด้านขึ้นอีกระดับหนึ่งเดินขาเข้ามาจิกปลายเท้าด้านขึ้น ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าปลดมือมาวางไว้ที่ข้อเท้าจับข้อเท้าไว้ค่ะ หายใจเข้ายกขึ้น ค้างท่านับหนึ่งเยี่ยมมากนับสองแบบนั้นเลย นับสาม นับสี่ และห้าลองปลดมือมาไว้ที่กระดูกสันหลังส่วนเอว อ่าฮะถูกต้องศอกตั้งเก้าสิบองศาประสุลองทำดู เจ็บใช่ไหมถ้าเจ็บประสุนอนลงไปหายใจเข้ายกขาข้างซ้ายขึ้นมาค่ะเก่งมากค่ะอ่าประสุอย่างนั้นเลยนะคะเยี่ยมมาก สุดยอดเลยอันนี้เก่งมากค่ะค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจออกวางลงหายใจเข้ายกขึ้น ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าวางสะโพกลง ให้ศพอาสนะ